สวัสดีครับ รับแก้ไขมือถือเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ช่องแฟลชงานส่งเหมือนเดิมนะครับ ท่านจำเสียงได้นะครับ ท่านก็ทักเข้ามาที่ Line แอดนะครับ Line แอดสแกนก็ได้นะครับ หรือพิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ที่แอดนะครับ btv0377 เป็นตัว L ข้างหลังนะครับ เป็นตัว L นะครับ หรือโทรตามเบอร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะติดต่อพิมพ์กันนะครับ ก็ไปที่ ลายแอดสแกนนะครับ เปิดหน้า LINE แล้วสแกนได้เลยนะครับ เปิดมา 10 ปีไม่เคยโกงใครนะครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อเพจนะครับ ตอนนี้มีการแก้ไขอยู่นะครับ ในส่วนของติดต่อนะครับ ท่านแจ้งรุ่นนะครับ แล้วก็อาการยี่ห้อนะครับ ที่ ลายแอดได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ เปิดมา 10 ปีไม่เคยโกงใครนะครับ ผลงานมากมายในช่อง YouTube นะครับ ท่านกดดูที่ช่องได้เลยนะครับ ทุกตัวผมจะทำวิดีโอเอาไว้นะครับ เป็นประวัติเอาไว้นะครับ เปิดมา 10 ปีไม่เคยโกงใครนะครับ ท่านติดต่อก็สแกนลายแอดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ